สวัสดีครับ ท่านสมาชิก เพจทนายอาสาปรึกษาฟรีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีโอกาสได้มาไลฟ์สดนะครับ แปดนาฬิกาเป็นเวลานัดหมายของเรานะครับ จริงๆ ทีแรกตั้งใจว่าจะไม่ไลฟ์ละ นะเพราะว่า เมื่อวานนี้กลับจากศาลจังหวัดนครราชสีมาก็ มืดแล้วล่ะ เพลียนิดนึงนะครับแต่ก็ อดอดไม่ได้จริงๆ ตามหัวข้อครับที่ที่ขึ้นหัวข้อไว้คือหนี้นอกระบบ นะครับเนื่องจากว่า เข้าใจว่าน่าเป็นน่าจะเป็นปัญหาอินเทรนด์ ในยุคเศรษฐกิจ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นี้นะครับ เนื่องจากว่า พอประชาชนหาเช้ากินค่ำเนี่ยนะครับชักหน้าไม่ถึงหลัง ทรัพย์สินไม่มีจำนำจำ นะที่ดินไม่มีจำนอง นะฮะ ก็ต้องอาศัยพึ่ง หนี้นอกระบบ นะครับ นิยามของคำว่าหนี้นอกระบบคืออะไรครับ ชื่อมันก็บอกชัดเจนนะฮะ นอกระบบก็คือไม่ได้อยู่ในระบบ ไม่อยู่ในระบบหมายถึงไม่มีการควบคุมโดย หน่วยงานของรัฐ ไม่มีกฎหมายควบคุมว่างั้นเถอะ นะฮะ ผลคืออะไรครับ ก็คือตามใจฮะอยากทำอะไรก็ตามใจ กฎหมาย ควบคุมไว้ว่าการให้กู้ยืมเงินกันนะฮะคิดดอกเบี้ยห้ามเกินร้อยละสิบห้า นี่นอกระบบท่านก็อยู่นอกระบบอะครับท่านก็ไม่สนใจแล้วครับท่านก็จะคิดเกินร้อยละสิบห้า คำว่าร้อยละสิบห้า หมายถึงต่อปีนะครับ ไม่ใช่ต่อเดือน นะครับเพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายกำหนดว่าไม่ให้คิดดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปี นั่นหมายความว่า ท่านก็คิดได้เดือนละหนึ่งบาทกว่า ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขผมอาจจะไม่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 เป๊ะนะฮะแต่ประมาณนี้แล้วกัน แต่คราวนี้ส่วนใหญ่ ยังไงล่ะครับ ร้อยละห้าต่อเดือน มีร้อยละสิบด้วยนะครับ ร้อยละสิบห้า ร้อยละยี่สิบต่อเดือน ถ้าคูณเป็นจำนวนปีในกี่เปอร์เซ็นต์คูณเอาแล้วกันนะ นี่คือนิยามของคำว่าหนี้นอกระบบ นะครับ แล้ว แล้วแล้วไงต่อฮะบุคลิกอ่ะผมใช้คำว่าอย่างนี้ครับ คุณสมบัติของผู้ที่สามารถ ผู้ที่จะ ถือวิชาชีพในการให้ดอกให้กู้เงินนอกระบบได้นั้นนะฮะบุคลิก หรือคุณสมบัติหลักๆของบุคคลเหล่านี้จะมีอะไรบ้าง หนึ่งฮะ มีเงิน ไอ้คำว่ามีเงินในที่นี้อาจจะมีอยู่เดิม ก็ได้ หรือมีนายทุนครับ ออกเงินให้แล้วคุณก็ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการหนี้นอกระบบนั้น นะครับ นะฮะหนึ่งคือมีเงิน ประมาณนี้นะครับ สอง ต้องมีใจเด็ดเดี่ยวโหดเหี้ยม มีบุคลิกเพิ่มเติมขึ้นมาอาจจะปากจัดหน่อย นะครับ นี่คือบุคลิกของ คุณสมบัติของผู้ที่ จะสามารถดำรงอาชีพนะฮะยึดถือเป็นอาชีพ ในการให้กู้ดอกเบี้ย ให้กู้เงินนอกระบบได้นะครับประมาณนี้ โดยส่วนใหญ่นะครับ นอกจากจะมีบุคลิกดังกล่าวนี้แล้วคุณสมบัติเพิ่มเติมก็คือต้องต้องมี มีอำนาจ ในในในแอเรียนั้นในท้องถิ่นที่ตัวเองอยู่นั้นหรืออ้างว่ามีอำนาจ โดยส่วนมาก จะอ้างว่ามีอำนาจ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักตำรวจคนนู้นคนนี้รู้จักนายคนนั้นคนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น นะครับโดยการสร้างนะฮะ ความน่าเชื่อถือในการมีอำนาจนั้นนะฮะเช่น หากมีงาน แต่งงานบวชงานศพงานอะไรก็ตามแต่บุคคลเหล่านี้ก็จะมักจะแสดงตัวแล้วไปทำตัวสนิทสนมกับผู้มีอำนาจจริงๆ ทำตัวสนิทสนมกับนายอำเภอสนิทสนมกับ ผู้กำกับประมาณนี้ประมาณนี้ หรือถ้าแหล่งถิ่นถิ่นใดเป็นที่มาที่เป็นศูนย์รวมของข้าราชการทหาร ท่านก็จะไปรู้จักกับ ท่านนายพลคนนั้นคนนี้อะไรประมาณนี้นะฮะนี่นี่คือบุคลิกคุณสมบัติประมาณนั้นและก็ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือมากไปกว่านั้นก็คือมันจะมีทีมงาน ทีมงานก็เป็นพวกริ้วล้อนะฮะขับมอทรงมอไซค์เก็บดอกรายวัน พอเห็นภาพนะครับ ดังนั้นจากคำนิยามที่ผมที่ผมอธิบายมาเบื้องต้นเนี่ยนะฮะนี่นี่นอกระบบนอกจาก กฎหมายไม่คุ้มครองเออเขาเรียกว่าไม่ไม่ควบคุมเขาแล้วเนี่ยนะครับ ในทางกลับกันเองเนี่ยกฎหมายก็ไม่ได้รับรองนะครับ กฎหมายไม่ได้รับรองหนี้เหล่านี้นะครับ โดยมากพวกนี้เขาจะ เขาเรียกอะไรอะทำทำผิดกฎหมายแต่พยายามอิงกฎหมายอยู่เหมือนกันเช่นมีการนะฮะ ทำสัญญากู้ นี่รู้ดี รู้ดีด้วยนะพวกนี้ ต้องทำสัญญากู้ครับ และกำหนดดอกเบี้ยไม่ให้เกินกฎหมายกำหนดก็ส่วนมากก็จะคิดจะกำหนดดอกเบี้ยร้อยละสิบห้า ต่อเดือนเอ้ยต่อปีไว้แต่พอเก็บจริงก็เป็นอันรู้กันว่าร้อยละยี่สิบต่อเดือน นะครับ สิ่งที่กังวลนะฮะมีสองอย่างที่ประชาชนที่ หลงเข้าไปในวังวน เงินกู้รายวันก็ดีหนี้นอกระบบที่พูดกันนี้ก็ดี นี่ฮะสิ่งที่เขามันเริ่มต้นจากความจำเป็น พอจำเป็นเสร็จปุ๊บพอติดกับเขาเป็นหนี้แล้วเนี่ยนะฮะพวกนี้เขาจะเขียนสัญญากู้โดยเขียนดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อต่อปีอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วโดยมากจะบวกดอกเบี้ยเข้าไปในเงินต้นด้วย เช่น กู้ยืมเงินกัน หนึ่งแสนบาท นะครับ ท่านก็จะมีความกรุณาแถมให้เป็นเงินต้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอย่างนี้เป็นต้นนะฮะมีการแถมด้วยนะครับและคิดดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปีเข้าไปอีก ถามว่า ประชาชนผู้มีความเดือดร้อนมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินอย่างเร่งด่วนเหล่านี้เนี่ย สามารถที่จะอิดออดได้ไหม นะฮะโดยหลักการแล้วก็อิดออดไม่ได้เพราะถ้าคุณไม่ยอมเซ็นคุณก็ไม่ได้เงินกู้ นะครับ โอเคนี่คือที่มาของการเป็นหนี้เงินกู้นะครับ มีการเพิ่มเพิ่มเงินต้นเข้าไปนะฮะ นอกจากจะคิดดอกเบี้ยเกินกฎหมายที่กำหนดแล้วนะฮะแล้วยัง เขียนเงินต้นเกินความเป็นจริงด้วย นะครับ อาจจะลักษณะมีการหักดอกหักอะไรก็ว่ากันไปในรายละเอียดเดี๋ยวท่านคงทราบดีกันอยู่แล้วล่ะโดยส่วนใหญ่ นะครับ มาสู่คำถามครับคราวนี้ อ่ะซ้ำร้ายอีกทีหนึ่งนะไอการเขียนสัญญากู้นี่มันจะมีการเขียนมีการอัปเดตด้วยนะอย่างเช่นคุณคุณกู้มาแล้ว สามเดือนอย่างนี้เป็นต้นปรากฏว่าคุณจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยมา หรือขาด ส่งดอกเบี้ยมาอย่างเงี้ยท่านก็จะกรุณาแถมอีกจากแสนห้าบวกเข้าไปจากแสนห้าเป็นสองแสนจากสองแสนเป็นห้าแสนมีการอัปเดตสัญญากู้นี้อยู่เนืองๆนะฮะตาม ตามว่าท่านเป็นลูกหนี้ที่ดีหรือไม่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะพอเข้าใจนะครับพอนึกภาพออกทีนี้คำถามครับ ท่านผู้เดือดร้อนอ่ะพอแรกๆท่านก็ ท่านก็เป็นคนมีความรับผิดชอบเนาะท่านก็จ่ายไม่ว่าจะเป็น ถ้าใครมีสตุ้งสตางค์หาเงินไม่ได้เนี่ยก็เอาดอกเบี้ยเอาเงินต้นมาจ่ายเขาพร้อมดอกเบี้ย บางท่านไม่ไหวก็จ่ายเฉพาะดอก นะฮะจ่ายเฉพาะดอกไปเรื่อยๆ จนอยู่มาอยู่มานะฮะโดยโดยโดยธรรมชาติคนที่ไปกู้ยืมเงินเขาก็คนชักหน้าไม่ถึงหลังแหละครับ พอคุณจ่ายจ่ายไปจ่ายดอกจ่ายดอกจ่ายดอกไปเผลอๆในท่วมต้นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย สุดท้ายช็อตครับไม่มีตังค์จ่ายทำไงครับ เขียนคำถามมาถามผมบอกว่า จะทำยังไง ผมก็จะถามกลับไปท่านว่า หนึ่ง นะฮะ ท่านกลัวอะไร ต้องถามก่อนว่าท่านกลัวอะไร ถ้าเป็นคนปัจจุชนธรรมดาทั่วๆไปก็ต้องกลัวเรื่องสัญญากู้ ถูกไหมซึ่งในสัญญากู้นั้นเป็นสัญญากู้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะอะไรครับหนึ่งคิดดอกเบี้ยเป็นเป็นนิติกรรมอำพราง กู้กันแสนหนึ่งคุณไปบอกแสนห้า ดอกเบี้ยคุณเก็บกันนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นดอกเบี้ยเขียนแล้วร้อยสิบห้าต่อปีแต่คุณเก็บกันจริงร้อยละยี่สิบต่อเดือนอย่างเงี้ย เนี่ยฮะมันมีกฎหมายกำหนด อยู่แล้วถ้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปไปอ้างอิงกฎหมายว่าคุณให้กฎหมายคุ้มครองพวกหนี้นอกระบบพวกนี้กฎหมายท่านไม่คุ้มครองหรอกครับท่านก็ไม่ใช่ว่า เอ่อจะ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับคนเหล่านี้หรอกครับเพราะฉะนั้น เรื่องการฟ้องร้องในสัญญากู้นั้นผมแนะนำในความเห็นผมนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ต้องกลัวครับ ก็ปล่อยเขาฟ้องไป แต่เขาจะฟ้องนะ เขาฟ้องก็ฟ้องไปเราก็ไปสู้ต่อสู้ยื่นคำให้การต่อสู้คดีในชั้นศาลนั่นแหละครับว่าเรามีการชำระหนี้ครบถ้วนไปแล้วนะไอ้ไอ้ครบถ้วนคืออะไรก็ดอกเบี้ยที่คุณจ่ายเข้าไปนั่นแหละครับ นะฮะมีเมื่อเมื่อเช้ามีน้องคนหนึ่งเขียนมาถาม อ่าเป็นหนี้อยู่สองแสน อ่าสวัสดีเพื่อนเพื่อนชายนะ เนี่ยสู่เวิ้งว้างอันไกลโพ้นนี่ใช่ไหม ที่เขียนถามผมเมื่อเช้านี้ใช่ไหม สองแสนหกหมื่นบาทใช่ไหม ผ่อนมาเดือนละจ่ายดอกนะครับเดือนละหนึ่งหมื่นบาทโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะครับ คนไม่มีสตังค์แต่สามารถจ่ายดอกเบี้ยได้เดือนละหนึ่งหมื่นบาทนี้ไม่ธรรมดานะครับ คำว่าดอกเบี้ยหมายถึงอะไรว่าเงินต้นก็ไม่หายอะครับสองแสนหกก็อยู่สองแสนหกอย่างนั้นนะครับทุกเดือนทุกเดือนเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นอย่างเงี้ย นะฮะ ผมถึงบอกว่า ในเบื้องต้นนะครับถ้าคุณกลัวเรื่องเขาฟ้องร้องไม่ต้องกลัว สู้คดีไปในในในความเป็นจริงอะฮะไม่ได้ว่าบอกว่าเราจ่ายเดือนละหมื่นมาแล้วกี่เดือนก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นหนี้ในสัญญากู้ที่เขาเขียนไว้เนี่ยสองแสนหกเนี่ยก็หักลงไป นะครับเพราะเขาคิดดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดเนี่ยกฎ ศาลท่านจะไม่ให้ดอกเบี้ยอยู่แล้ว นะครับ กรณีเงินกู้แล้วคิดดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดดอกเบี้ยนั้นไม่ชอบครับ ไม่มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยเลยครับดอกเบี้ยตกหายไป แล้วเหลือเฉพาะเงินต้นท่านเอาเงินต้นเข้ามาจริง สองแสนหก ท่านก็เป็นหนี้เขาเพียง สองแสนหก นะฮะเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทของท่านเนี่ย ที่ท่านชำระเข้าไปแล้วเนี่ยถือเป็นชำระเงินต้นเลยนะครับ เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คุณจ่ายมาแล้วสิบเดือน หนี้ก็หายไปแสนหนึ่งประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านกลัวเรื่องการฟ้องร้องก็ผมแนะนำให้สู้ นะครับ คราวนี้ สิ่งที่ท่านกลัวอันดับสองคืออะไร ข่มขู่ครับมีน้องอีกท่านหนึ่งถามเมื่อวานนี้ เขาบังคับที่จะให้หนูชำระหนี้ผมถามว่าเขาเขาบังคับยังไง น้องก็ตอบว่าข่มขู่ บอกจะแจ้งความจะยัดข้อหาอะไรประมาณนี้ก็มันเข้าสู่ สู่อีหรอบเดิมที่ผมที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นก็คือว่าบุคลิกของ ของผู้ที่นะฮะ จะเป็น ผู้ให้ กู้นอกระบบได้นั้นต้องมีบุคลิกอย่างที่ผมเรียนไปแล้วซึ่งโดยมากผมใช้คำว่าโดยมากเนี่ย จะจะไม่มีอำนาจจริงหรอกครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปกลัวว่าเขาจะยัดข้อหาไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นนะฮะ ผมนึงพยายามบอกว่าท่านไม่ต้องกลัว คนคนที่อยู่ ทำอาชีพลักษณะแบบนี้เนี่ยมัน ผมเอาผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับคนดีๆเขาไม่สนับสนุนครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าคนดีๆจะมาเป็นเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือให้คนเหล่านี้มาบีบบังคับท่านผมถึงแนะนำว่าถ้าเขากลัวอย่างนั้นเนี่ยเขาจะแจ้งความจับมันจะแจ้งความข้อหาอะไรเงินกู้เขาอาจจะโดนแจ้งความจับ ถูกไหมฮะ เขาจะยัดข้อหาเขาจะยัดข้อหาอะไร มันไม่มีตำรวจคนไหนไปสนับสนุน ผู้กระทำความผิดหรอกครับ นะครับ อันนี้กลัวเรื่องที่สองนะ ถ้าเขาจะที่เขาข่มขู่อะไรประมาณนี้ท่านก็ไม่ต้องไปกลัวคำข่มขู่เขา นะครับแต่แต่ถ้าท่านรู้สึกสำนึกจริงๆไม่ใช่ว่าตั้งใจจะไปโกงเขาอะนะครับ สำนึกจริงๆว่าท่านอยากจะชำระหนี้เขาก็ชำระหนี้เขาเพียงเท่าที่เป็นหนี้นั่นแหละครับส่วนนอกเหนือจากนั้นท่านแต่เพียงแต่ว่าตอนที่ท่านชำระหนี้ท่านก็ทำสัญญาเขียนบันทึกให้เรียบรัดกุมหน่อยละกันบอกว่าชำระหนี้แล้วส่วนเขาจะเขียนว่าเป็นดอกบงดอกเบี้ยอะไรเรื่องของเขาแต่ให้รู้ว่ามีการจ่ายเงินเขาไปจริงเท่านั้นเท่านี้ว่ากันไป นะกันให้เขาฟ้องร้อง ถ้าฟ้องร้องเราก็จะได้สู้เขาได้ว่างั้นเถอะประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่องที่สามที่ท่านกลัวกลัวอะไรครับก็ไอ้ริ้วล้อไอ้ขับมอไซค์นะฮะไอ้ริ้วล้อพวกนั้นแหละท่านก็กลัวว่าเฮ้ยมันจะมาทำร้ายเราไหม หากมีการกระทำลักษณะนี้มีการข่มขู่เอาเอาเงิน ก็แจ้งความครับกรรโชกทรัพย์ครับ หากมีการทำร้ายร่างกายทำร้ายข้าวของก็ว่ากันไปตามคดีคดีไปเลยครับ ทำให้เสียทรัพย์ก็ว่ากันไปบุกรุกก็ว่ากันไปทำร้ายร่างกายก็ว่ากันไปเป็นคดีคดีไป กฎหมายคุ้มครองคนดีครับกฎหมายไม่ได้เป็นเครื่องมือให้กับคนไม่ดี นะฮะ นี่นี่นี่ คือเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาศาลศาลล้มละลายกลางนะฮะตอนนี้ผมขับรถมาถึงแล้วจริงๆตั้งใจว่าจะไม่ไลฟ์สดแล้วล่ะแต่พอดี มีเรื่องนี้เข้ามาก่อน ก็ มีคำถามอะไรไหมครับ คำถามผมจะได้ ตอบคำถามท่านเลยในทีเดียว ขออนุญาตนะครับผมเข้าที่จอดรถแป๊บนึง ศูนย์ราชการตรงแจ้งวัฒนะก็ รถเยอะที่จอดน้อยครับเป็นคอนเซ็ปต์ เดี๋ยวต้องขึ้นมาจอดบนฟุตบาท ประมาณนี้นะครับมีคำถามอะไรไหม เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง การทำมาหาเลี้ยงชีพนะฮะ ก็ก็ขอให้สู้สู้กันไปเศรษฐกิจ แบบนี้สถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้ก็ต้องประคองตัวนะครับ พยายามอย่าไปสร้างหนี้สร้างสินพยายามอยู่อย่างพอเพียงนะฮะ มีน้อยใช้น้อยกินน้อยอย่าไปเกินตัว ประมาณนั้นละกันในเบื้องต้นนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับเราต้องช่วยตัวเองก่อนก่อนที่ท่านจะให้คนอื่นช่วยนะฮะแต่หากคำถามที่ท่านถามมาถามผมมาเนี่ยในเรื่อง หนี้นอกระบบเนี่ยก็ผมก็ก็ชี้แจงไปตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับ วราพรเพื่อน คุณครูนะเป็นไงบ้างคุณครู พี่เอ็กซ์ รับชมอยู่สวัสดีครับพี่เอ็กซ์ มีคำถามอะไรไหม นะครับ ก็ก็ประมาณนี้ผมผม จริงๆจริงๆการให้กู้กู้ยืมเงินกันเนี่ย ถ้ามองใน ในมองที่สิ่งที่ท่านได้เนี่ย มันมันก็เป็นการช่วยเหลือท่านนะเนาะท่านให้ท่านได้ขยับขยายหรือเอ่อ พอเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่มันคับขันไปได้บ้างแต่เพียงแต่ว่ามันก็มีคนบางจำพวกที่อาศัย ทำมาหากินบนความเดือดร้อนของชาวบ้านเขาแหละครับสวัสดีครับพี่อาทิตย์มีอะไรคำถามอะไรไหม นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คนไทยด้วยกันตรงไปตรงมาช่วยเหลือกันได้เอาพออารมณ์อร่วย นะฮะ กันดีกว่านะครับพอ จะทำมาหากินโดยการที่ไป ขูดรีดทำร้ายเขาเพื่อจะบีบเอาเงินมันมีข่าวอยู่เนืองๆนะครับ หาก หากท่านประสบปัญหาเอาบางคนอาจจะบอกโอ้โหทนายก็พูดได้ทนายไม่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ทนายอาจจะ ปากดีพูดได้เอาตัวรอดไปได้อย่างเงี้ย ในความเห็นผมผมก็ต้องแก้ปัญหาแบบนั้นแหละครับแต่ถ้าสมมุติว่าท่านท่านจวนตัวจริงๆนะฮะเจอมีการ กดดันท่านมากๆเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ครับเบื้องต้น ให้ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมครับ นะครับเพราะว่า มันศูนย์ศูนย์ดำรงธรรมนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาประชาชนอยู่แล้วล่ะ ผมก็มีโอกาสได้แนะนำ ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักลูกความหรือ เป็นสมาชิกในเพจเราก็ดี ให้ไปติดต่อที่ศูนย์ดำรงธรรมก็ก็จบไปหลายเคสนะฮะก็สามารถ แก้ปัญหาไปได้ นะครับ หาก นะแต่แต่หากเอาผมผมคิดอย่างนี้แล้วกันเอาผมผมให้คำแนะนำอย่างนี้ก็แล้วกรณีถ้ามัน มันพอมันพอขยับขยายได้นะผมผมแนะนำให้ท่านหนีนะ <laughs> ก็ก็มันจวนตัวจริงๆมันทำอะไรไม่ได้พวกนี้มันไม่ตามหรอกครับมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก นะอย่าไปกลัวอะไรมากไอ้คำ หากเขามา มาเขาเรียกอะไรมาประจานท่าน มาพูดประมาณป่าวประกาศทำให้ท่านอับอายลักษณะอย่างนี้ผมก็มองว่าการที่เราไปกู้ยืมเงินใครเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่หน้าเรื่องไม่ใช่เรื่องน่าอายหรอกครับ มันจะน่าอายสักกว่าถ้าท่าน เอ่อ ถ้าท่านไม่รับผิดชอบในหนี้ที่ที่เขาเขาช่วยท่านแต่ท่านไปหนีเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่าอายแต่ถ้าโอ้โหมันเราก็พยายามจะจะชำระหนี้แล้วแต่มันโหดเหลือเกินอย่างเงี้ย อย่างนั้นก็ไม่ไหวอย่างนั้นเรา การเราถือว่าเราหนีมันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาเอาตัวรอดไปก่อนแก้ผ้าหน้ารอดไปก่อนเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็แปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีเนาะวันนี้ เวลาผ่านไปเร็วมากแป๊บนึงถึงแล้วตอนแรกว่า จริงๆตั้งใจว่าจะไม่ไม่ไลฟ์มันเช้าวันนี้นะแต่ขึ้นตามที่ขึ้นหัวข้อนะมีคำถามเกี่ยวกับหนี้นอกระบบไหมครับคนที่เข้ามาใหม่ มีหรือมีปัญหา กำลัง จวนตัวเลยไหมเกิดกับตัวอยู่ นะครับ มีหลายคนเขาเขาก็ก็คุยกับผมบอกว่าไปแจ้งความ ไปแจ้งความ ตำรวจท่านก็บางท่านท่านก็รับแจ้งความท่านก็ช่วย บางท่านท่านก็ บอกว่าเป็นเรื่องคดีแพ่ง นะฮะซึ่งซึ่งในความจริงมันก็ใช่มันเป็นคดีแพ่งเรื่องกู้ยืมนะฮะแต่มันมีความผิดอาญาแฝงอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการข่มขู่ก็ดีการกรรโชกทรัพย์ก็ดี ถามค่ะ แล้วเขา แล้วเขามาเอาเงินหนูไปปล่อยร้อยละยี่แต่เขาไม่คืนหนูทำไงคะก็ฉ้อโกงสิครับ ก็ฉ้อโกงครับท่านก็แจ้งความฉ้อโกง คือคืออย่างนี้ฮะ การที่เขาเอาเงินไปปล่อยกู้เนี่ยนะ บางคนบางคนที่เขาไม่ไม่แจ้งความเพราะอะไรเพราะกลัวตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองก็ผิดเหมือนกัน ถูกไหมครับ เอาเงินไปปล่อยกู้แล้วก็คิดดอกเบี้ยเกินที่กฎหมายกำหนดท่านก็รู้สึกว่าท่านท่านก็กลัวท่านก็ไม่กล้าที่จะไปแจ้งคงแจ้งความ นะฮะถ้าสมมุติว่าไอ้คนที่มันเอาไปปล่อยกู้มันปล่อยกู้จริง นะครับ อย่างนี้ก็ก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นมันก็เป็นคดีแพ่งธรรมดาก็คือผิดสัญญาถือว่าเขายืมตังค์ท่านไป เอาตังค์ท่านไปลงทุนลักษณะแบบนี้มันก็เป็นการ เอาตังค์ท่านไปท่านก็เรียกฟ้องเรียกคืนได้นะครับแต่ถ้ากรณีฉ้อโกงก็คือว่ามันบอกว่าจะเอาไปปล่อยกู้ นะฮะแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ปล่อยกู้ มันเอาเงินสมมติเอาเงินเอาเงินท่านไปหนึ่งแสนบาท บอกหนึ่งเดือนได้ดอกได้กำไรมาได้ดอกเบี้ยมาหนึ่งหมื่นบาท นะฮะเดือนแรกเขาก็ให้ท่าน ถูกไหมฮะ ให้ท่านหนึ่งหมื่นบาทมันเอาเงินที่ไหนมาให้ท่านหนึ่งหมื่นบาทก็เอาเงินหนึ่งแสนที่ท่านให้เขาไปนั่นแหละครับเขาก็จะเหลืออยู่เก้าหมื่นบาท พอเดือนที่สอง เขาก็ให้ท่านอีกหนึ่งหมื่นบาท เงินไหนอะฮะก็ไอ้เงินหนึ่งแสนท่านนั่นแหละ นะครับ เขาก็จะเหลือแปดหมื่นบาท พอเดือนที่สาม บอกว่า ลูกหนี้ที่ยืมเงินไปหนึ่งแสนบาทนั้นหลบหนีไป อย่างนี้เป็นต้นเขาก็จะได้เงินท่านไปแปดแปดหมื่นบาท พอนึกภาพออกไหมครับ ลักษณะอย่างนี้ เขาเรียกฉ้อโกงครับ เขาเรียกฉ้อโกง พอพอเข้าใจนะคุณอัมพรนะพี่อัมพรเนาะ แต่นี้รายละเอียดผมไม่ทราบของของของคุณอัมพรนะว่ามันมันแบบไหนแต่ถามว่าแค่เขาเอาเงินไปปล่อยกู้เขาบอกไปเอาเอาเงินไปปล่อยกู้ลอรี่เนี่ย แล้วไม่คืนหนูทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ตรงไปตรงมาเขาเอาเงินเราไปเท่าไหร่ทำสัญญากันไว้ไหมล่ะ ดูไหมฮะลักษณะนี้มันไม่ใช่เรื่องกู้ยืมเงินด้วยนะมันไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานการกู้ยืมเงิน นะฮะวิธีการเบื้องต้นก็คือ จะแจ้งความ ว่าฉ้อโกงไว้ก่อน นะฮะพอเอาคดีคดีอาญาบีบเข้าไว้เนี่ย หากเขาไม่ได้ฉ้อโกงเขาก็ต้องมาที่สถานีตำรวจเพื่อจะบอกว่าไม่ได้ฉ้อโกงเงินนี้ไปให้ใครอะไรอย่างก็สื่อกันไป ก็ทำบันทึกประจำวันว่า แล้วเงินที่เอาไปจะคืนยังไงอะไรยังไงก็ก็ถือโอกาสทำอย่างนั้นไปเลย พอพอนึกภาพออกไหมครับ นะประมาณนี้นะครับพี่อมพรนะ หกท่านมีใครบ้างเอ่ย ส่งหัวใจมาให้ให้รู้หน่อยซิว่าใคร <laughs> คุยอยู่คนเดียว มีคำถามอีกไหม วันนี้อาจจะไปเร็วมาเร็วนะเมื่อวานนี้คุยกันไปสองช่วงช่วงละเกือบ เกือบสองชั่วโมงนะแต่ละช่วงช่วงชั่วโมงกว่าๆเลยแหละก็พูดอยู่คนเดียวยาวเลยจากกรุงเทพถึง โคราชกันเลยทีเดียวสองเรื่องนะครับถ้าใครสนใจก็กลับไปดู บัน บันทึกไว้ได้นะครับดู ย้อนหลังได้นะฮะในเรื่องเรื่องแรกถ้าผมจำไม่ผิด เป็นเรื่องอะไรอะ เรื่องการ ประกันตัวใช่ไหมการประกันตัวแล้วก็เรื่องที่สองก็เป็นเรื่อง การเริ่มต้นคดีนะฮะถ้าสนใจก็ เข้าไปไปดูได้มันอาจจะยาวหน่อยแต่วันนี้จะสั้นเพราะว่าขึ้นหัวข้อไว้เรื่องหนี้นอกระบบนะครับโอ้หัวใจมารัวเลยใครไม่รู้เนี่ย <laughs> ขอบคุณมากครับ จะเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณค่ะความรู้จากท่านทนายอ๋อสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนี่ชื่อนี่ ใครเป็นคนตั้งให้นะ <laughs> ตั้งชื่อ ก่อนหน้านี้มันรู้สึกว่าทาง Facebook เขาจะ เขาจะจะซีเรียสเรื่องการตั้งชื่อใช่ไหม หลังๆมามีการแต่การไม่บังคับนะเป็นการแบบว่าขอความร่วมมือ จริงๆถ้าตั้ง Facebook เนี่ยถ้าทำเป็นชื่อเราเองซะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถต่อยอดได้นะอย่างอย่างของผมเนี่ยผมทำ อ่าเป็นเพจ คุณอะไรเอ่ย นง ปากกาใช่ไหมพี่นงปากกาเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณเรื่องอะไรเนาะ <laughs> แสดงว่าตรงใจใช่ไหมปัญหานี่โดนตรงใจเลยใช่ไหมขอบคุณเลยขอบคุณไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับยินดีครับพี่ นะครับ ก็ เราก็สามารถต่อยอดได้ครับสามารถที่จะทำเป็นค้าขายออนไลน์ได้นะมันมันเหมือนเรามีหนึ่งร้านค้าโดยที่ไม่ต้องเสียค่าเช่าอ่ะผมมองว่า มัน มันก็เป็นประโยชน์นะถ้าเราใช้มันเป็นประโยชน์จะค้าขายจะอะไรแต่ขอให้สร้างเพจหรือสร้าง Facebook นั้นให้มันมีความน่าเชื่อถือมากๆความน่าเชื่อถือมากๆหมายถึงว่ามีการตรงไปตรงมาในการค้าขายมีการซื้อขายจริงส่งของจริงอะไรประมาณนี้ครับผมว่ามันก็จะทำให้ให้อยู่ได้ยาวๆแล้วก็ทำประโยชน์ได้ กับตัวเรานะไม่ต้องไปเช่าหน้าร้านสมัยโอ้ทุกวันสมัยก่อนนะถ้าอยากได้ทำเลดีๆใช่ไหมฮะอยากได้บูธขายของในห้างดังๆทำเลดีๆเนี่ยคุณต้องต้องเสียค่าเช่าเยอะแต่นี่พอคุณมี Facebook เนี่ย คุณสามารถทำเป็นหนึ่งร้านค้าคุณโดยที่ไม่ต้องเสียค่าเช่าเลยผมมองว่ามันมีประโยชน์นะ นะครับอย่างของผมเองผมก็ไม่ได้มองเรื่องการค้ากำไรอะเนาะผมมองเรื่องเป็นการกระจายความ ความรู้แล้วกันนะครับ ทุกคนที่เข้ามาเขียนคำถามใน inbox ผมนะครับผมจะขอความร่วมมือ นะให้ท่านเนี่ยนะครับทำการกดไลค์กดแชร์เพจของผมสามเพจนะฮะก็คือเพจนี้ทนายอาสาปรึกษาฟรีเหตุผลเพราะว่า จะได้กระจายกระจายให้คนที่เขาไม่มีโอกาสนะครับหรือคนที่ยังไม่รู้จักเพจ อย่างนี้ ผมถือว่ามีประโยชน์นะครับผมมองว่ามีประโยชน์แล้วก็ผมเชื่อว่ามีประโยชน์ เขาจะได้มีโอกาสได้รู้จักเพจนี้แล้วก็เขียนคำถามเข้ามาเราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะครอบครัวของทนายอาสาปรึกษาฟรีหากวันวันใดมี กิจกรรมอะไรหรือมี สิ่งดีๆเราจะมาบอกกันนะครับร่วมกันทำจะได้ทำบุญร่วมกันเนาะ หากชาติหน้ามีจริงเราจะได้มามาพบมาเจอกันอีกมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ เพจที่สองก็คือ ทนายขายรถขายบ้าน อันนั้นก็เป็นอาชีพเสริมผมผมพอดีผมเป็นคนชอบรถผมก็เลยมีรถซื้อรถมารถตัวเองก็ดีหรือว่ารถ พรรคพวกอะไรอย่างเงี้ยครับมาลงขายในราคาที่ ย่อมย่อมเยาไม่แพงนะครับ มีบ้านฝากบ้านได้นะฮะแฟนเพจเรา ถ้ามีบ้านที่อยากจะขาย เขาขายหนี้ต่อให้คนอื่นอีกค่ะเงินเป็นแสน ขายสองสามหมื่นนั่นแหละฮะอย่าไปสนใจครับอย่า หมายถึงใครของหมายถึงพี่ให้เขายืมเงินใช่ไหม ถามค่ะเอาเงินไปปล่อยร้อยละยี่แต่เขาคือมันทำไม่ได้นะครับไอไอสิ่งที่เขาทำนะมันผิดกฎหมายนะครับไอพี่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 อัมพรลองทำอย่างที่ผมแนะนำนะฮะลองไปแจ้งความ ฉ้อโกงก่อนเลย นะไปที่สถานีตำรวจเลยฉ้อโกงว่าคนนี้มันฉ้อโกงโดยการอ้างว่าเอาเงินไปปล่อยกู้แล้วก็เอาไปโดยที่ไม่ได้ปล่อยกู้จริงคุณตั้งเรื่องอย่างนี้ไว้ก่อน นะเดี๋ยวตำรวจดำเนินจากการหมายลงหมายเรียกโทรศัพท์ติดต่อมาให้มันมาให้ปากคำมาให้การต่อพนักงานสอบสวนนะฮะเดี๋ยวค่อยว่าแล้วค่อย เจรจากันตรงนั้นตั้งข้อหาหนักไว้ก่อนนะฮะผมมองว่าเรื่องนี้มันเข้าข่ายฉ้อโกงนะครับ ก็ ก็เอาบ้านมาฝากได้ฝากขายได้เพราะว่ากรณีที่คุณไปจ้างบริษัท นะฮะไปจ้างบริษัทรับฝากขายบ้านอะไรพวกนี้เขาจะคิดเปอร์เซ็นต์นะฮะเวลาซื้อขายกันเนี่ยและที่สำคัญที่สุด พวกนี้ถ้าเขาขายจริงมันก็ไม่เป็นไร นะฮะผมที่พบเท่าที่ผมเจอมาคือเขาไม่ขายครับเราเอาเขาเอาบ้านเรามามาดองไว้ใช้คำว่าดองไว้เขาทำสัญญาหนึ่งปีสองปีก็ว่ากันไปเนี่ยในสัญญาอ่านดีๆนะครับ ถ้าคุณขายบ้านได้เอง ในระหว่างในสัญญานั้นหนึ่งปีสองปีก็ตามแต่เนี่ย คุณต้องจ่าย ค่าดำเนินการให้เขานะครับ อ่านสัญญาดีๆนะครับ โดนฟ้องร้องกันมาเยอะแล้ว เอาแล้วฉันก็ขายบ้านให้ญาติฉันเองทำไมเธอฉันต้องจ่ายตังค์ให้เธอด้วย สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไปซึ่ง ซึ่งในความรู้สึกเรามันไม่ใช่ฮะแต่ถ้าคุณเป็นคนขายให้เราเราให้อยู่แล้วเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถูกไหมครับ ประมาณนี้นะฮะ รู้สึกว่ามันถูกแล้วเอาเปรียบก็เอามาฝากไว้ที่เพจผมได้นะฮะตกลงกันว่าทำเลตรงไหนถ่ายรูปส่งมานะฮะผมทำโปรโมทขายให้ นะฮะแล้วก็ตรงไปตรงมาก็คือว่าถ้าผมถ้าขายได้จากผมจากเพจผมเนี่ย อ่าพี่หมูสวัสดีรับชมอีกแล้ว ถ้าขายได้จากเพจผมเนี่ยนะฮะ ผมก็ จะคิดเปอร์เซ็นต์ตามตกลงกันไว้ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เราคุยกันนะครับแต่ถ้าท่านขายเองได้นะฮะหรือท่านในระหว่างนั้นท่านก็อาจจะมีช่องทางอื่นของท่านเนี่ย ผมก็ไม่ยุ่งกับท่านแหละครับถ้ามันไม่ได้ผ่านผมเนี่ยผมก็ไม่ไปคิดตันท่านอยู่แล้วนะฮะ อย่างนี้ตรงไปตรงมานะครับเนี่ยคือเพจที่สองเพจที่สามก็คือหมามุ้ยอินเดียหมามุ้ยอินเดียบางท่านผมก็สังเกตแล้วบางท่านท่านเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยท่านจะบอกว่าเอ้ยไม่ไม่ไม่กดไลค์กดแชร์เพจนี้ได้ไหมเพราะดูแล้วมันน่าเกลียดจริงๆจริงๆถ้ามองว่าเป็นเป็นเรื่องของ ของสรรพคุณในทางในทางเชิงลบเนี่ยมันก็จะ มันก็จะไม่ดีนะครับแต่ในความเป็นจริงหมามุ้ยหมามุ้ยอินเดียเนี่ยนะฮะ มันมีสรรพคุณในการรักษาโรคพาร์กินสันนะครับ ยาตัวนี้นะฮะไม่ใช่ว่าคุณจะไปไปมองว่าเป็นเรื่องของทางเพศอย่างเดียวนะจริงๆมันมีสรรพคุณอย่างอื่นหากเรามองว่ามันเป็นสรรพคุณในทางที่ดีมันก็ดีนะฮะหมามุ้ยอินเดียเนี่ยมันมีสรรพคุณในการ รักษาโรคพาร์กินสันกล้ามเนื้ออ่อนแรง ผมใช้แล้วผมเห็นผลก็คือว่าปกติเวลาผมปั่นจักรยานเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเมื่อวานนี้นะว่าผมผมชอบปั่นจักรยานเนี่ย ผมชอบผมปั่นจักรยานไประยะประมาณสักห้าสิบกิโลหรือประมาณประมาณเนี้ยผมจะผมมักจะเป็นตะคริว นะฮะเพราะว่า กล้ามเนื้อเราอาจจะไม่ได้ใช้งานเราอาจจะไม่แข็งแรงอะไรประมาณนี้นะครับแต่พอผมกินยาตัวนี้เชื่อไหมครับว่าผมไม่เคยเป็นตะคริวเลยเนี่ย อาจจะว่าไป นะครับนั่นแหละฮะมันก็มีข้อดีของมันอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องน่าอายเป็นเรื่องไม่สุภาพอะไรจริงๆไม่ใช่เรามองถึงผลประโยชน์ของมันจริงๆคุณไปลองศึกษาหาความรู้ดูลองเสิร์ชในใน Google ดูแล้วกันว่าหมามุ้ยอินเดียมีสรรพคุณอะไรจริงๆมีสรรพคุณหลายอย่างเลยนะครับ ไอเพียงไอเพียงไอเรื่องเพศมันเป็นเพียงแค่หนึ่งในนั้นแค่นั้นเอง นะครับก็ฝากไว้ด้วย แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกในการไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรไม่ได้บังคับกันนะครับ ก็มีอยู่สามเพจนี้แค่นั้นเองนะครับ ก็แปดท่านที่เข้ามาก็ขอบคุณมากนะครับหัวข้อที่ผม ตั้งไว้ก็ก็เล่ามาจบแล้วแล้วนะครับก็ยังไงผมมาถึงศาลแล้ว ก็ขออนุญาตจบการไลฟ์สดช่วงเช้าเนี่ยแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าจังหวะไหนดีๆนะฮะผมก็จะจะมาไลฟ์อยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ